สวัสดีครับ เอฟ ซี พี่น้องอันเป็นที่รักยิ่งครับ วันนี้ก็ นะครับจะมาตอบคำถามมีคอมเมนต์หนึ่งที่ถามมาว่า ในการทำ กระต่ายสายเนื้อนะครับว่า หาตลาดยังไงนะครับ ลงขายช่องทางไหนนะครับ ก็กระต่ายเนื้อนะครับ โดยเฉพาะกระต่ายสายพันธุ์ ดำภูพานนะครับก็ถ้าเป็นภาษา ภาษา YouTube นะครับหรือว่าภาษาโซเชียลเขาจะเรียกว่าเป็น keyword นะครับเป็น key เป็นชื่อ อที่ทำให้ผู้คนค้นหาเจอนะครับ ออย่างเช่นคำว่ากระต่ายดำภูพานนะครับก็จะมีคนค้นหาเจอนะครับ ในคอมเมนต์ในคลิปของผมนะครับส่วนมากก็จะ ก็จะมีคอมเมนต์ในการที่จะจองกระต่ายนะครับในการ คอมเมนต์ประมาณว่า เปิดจองหรือยังนะครับ คู่เท่าไหร่ประมาณนี้นะครับ ก็แบ่งไหมนะครับคำถาม คอมเมนต์ส่วนมากก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนลงในช่องลงขายในช่องทางไหนนะครับ คือ สำหรับ ในผมเองนะครับ <coughs> ผมจะเน้น YouTube เพราะว่าผมทำ YouTube อยู่แล้วนะครับ ส่วนมากลูกค้าที่ผมส่งให้ก็จะเป็นติดต่อมาทาง เห็นคลิปทาง YouTube แล้วก็ติดต่อมานะครับก็ส่วนมากก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับ แต่คนที่ กลุ่มที่เขาเล่นกระต่ายสายเนื้อนะครับ ที่เขาลงขายกันก็จะมีกลุ่ม เฟซบุ๊กเป็นหลักนะครับ ทางสื่อโซเชียลนะครับแพลตฟอร์มต่างๆส่วนมากคนจะลงทาง Facebook นะครับก็จะมีกลุ่มนะครับคนที่สนใจเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องกระต่ายเนื้อกระต่ายสวยงามหรือว่าเรื่อง ผมก็อยู่หลายกลุ่มนะครับ ผมอยู่กลุ่มรถก็มีครับกลุ่มกลุ่ม รถทัวริงรถเล็กทัวริงอะไรประมาณนี้ครับ <coughs> คน มีความสนใจเรื่องไหนก็จะเข้ากลุ่มนั้นนะครับใน Facebook ลองไปค้นหาดูได้ครับถ้าคุณชอบอะไรก็ลองลองค้นหาดูครับ มันจะ ขึ้นชื่อกลุ่มขึ้นมาว่าให้เราเข้าร่วมกลุ่มนะครับอย่างอันนี้นะครับ กระต่ายสายเนื้อดำภูพาน ผมก็ค้นหาคำว่ากระต่ายดำภูพานก็จะมีกลุ่มของกระต่ายดำภูพานแล้วก็ กลุ่มของกระต่าย สายพันธุ์เนื้อนะครับ เด้งขึ้นมาเพื่อที่จะให้เราไป เข้าร่วมกลุ่มเป็นสมาชิกนะครับ แล้วก็เข้าไปพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กัน ส่วนมากผมก็จะไม่ค่อยได้โพสต์ในกลุ่มเท่าไหร่นะครับส่วนมากจะเข้าไปอ่านคอมเมนต์อ่านหาความรู้ วิธีการเลี้ยงกระต่ายต่างๆนะครับ ในกลุ่มนั้นก็จะมีคนซื้อคนขายกัน นะครับเป็นจำนวนมากนะครับมีพ่อค้ามีลูกค้า ก็ซื้อขายแลกเปลี่ยนกันในกลุ่มนั้นนะครับ ใน Facebook เขาก็จะไม่ ระบุราคากันนะเพราะว่ามันเป็นกฎของ Facebook เองว่าการซื้อขายสัตว์นั้นมันผิดกฎของ ผิดกฎชุมชนของ YouTube เอ้ยไม่ใช่ผิดกฎชุมชนของ Facebook เองนะครับมันก็เลย ในการซื้อขายกันก็จะไม่บอกระบุราคาส่วนมากก็จะเป็น inbox ถามกันนะครับ อันนี้ก็เข้ากลุ่มไหนก็อ่านกฎของกลุ่มให้ละเอียดด้วยนะครับ หลักๆนะครับผมผมลงขาย ก็ไม่เชิงว่าลงขายเพราะว่ากระต่าย ในวงการกระต่าย เนื้อนะครับโดยเฉพาะกระต่ายดำภูพาน ผมจะเท่าที่ผมดูมานะครับ คนมี คนมีไม่โชว์คนโชว์จะไม่มีนะครับอย่างผม อย่างผมนี่คือคนโชว์นะครับเพราะผมทำ YouTube อยู่แล้วผมก็โชว์ แต่ไม่มีนะครับก็มีอยู่เก้าตัว เพราะว่าอะไรผมทำมา ผมเลี้ยงมาปีกว่าเกือบสอง สองปีนะครับ จริงๆมีเพื่อนถามมาทักมาว่า เกือบสองปีนี่มันน่าจะได้ อย่างต่ำก็ห้าสิบตัวหรือว่าร้อยตัวนะครับแล้ว แต่ว่าผมโชว์ ผมโชว์ทำคลิปโชว์มันก็เลยอย่างมีลูกออกมาก็โชว์ มันก็เลยกลายเป็นว่า มีคนที่เขาต้องการ บางทีก็มาถึงฟาร์ม พอมาถึงฟาร์มมันก็ ความ เกรงใจมันก็เกิดขึ้น เมื่ออยากได้เราก็ ยอมใจอ่อนให้ไปจริงๆว่าอยากให้ครับช่วงนี้คือผมจะถ้ามาถึงฟาร์มผมจะไม่ให้นะครับ <coughs> ขอยืนยันยืนยันคำเดิมคือถ้ามาถึงฟาร์มมามาถึงบ้านผมผมจะไม่ให้ หรือว่าจะทักมามาโทรมา ตอนนี้ไม่มีให้นะครับไม่มีให้ขอเก็บทำขยายพันธุ์ก่อนนะครับเพราะว่า พอโชว์ไปแล้วมันก็ไม่มีคนโชว์ไม่มีคนมีไม่โชว์นะครับ ก็ยกตัวอย่างหลายๆฟาร์มที่เขาไม่โชว์กันนะครับที่บางคนก็เปิดเพจขึ้นมาแค่ให้รู้ว่าเพจนี้ทำเลี้ยงกระต่ายนะแต่ เข้าไปอยู่ข้างใน ปรากฏว่าลงรูปไม่กี่รูปนะครับแต่ เขามี บางฟาร์มนั้นเขามีเยอะนะครับก็ยังขายได้เรื่อยๆครับโดยไม่ ไม่มีการขายผ่านทางเพจเลยนะครับแค่เปิดเพจมาให้ดูว่าอ่าเลี้ยงนะ แค่นั้นเองนะครับ ก็ยกยกตัวอย่างครับไม่เอ่ยไม่เอ่ยชื่อนะครับไม่เอ่ยชื่อ ก็มีหลายฟาร์มนะครับที่รู้จักกัน อ่า ครับ ก็ประมาณนี้นะครับใน ช่วงนี้ตลาดกระต่ายเนื้อนะครับถ้าเป็น พี่ที่ถามมานั้นครับเป็นคอมเมนต์ที่ถามมานั้นก็เป็นคนทางภาคใต้นะครับ กระต่ายเนื้อส่วนใหญ่นะครับ จะเติบโตทางภาคใต้นะครับ เพราะว่าคนทางภาคใต้นั้น พี่น้องอิสลามจะเยอะนะครับคน อิสลามเขาจะกินกันนะครับแล้วก็พี่น้องทางภาคใต้จะนิยม บริโภคกระต่ายเนื้อกันนะครับส่วนภาคอื่นมีไหมมันก็มีนะครับ จริงๆกระต่ายเนื้อนะครับเขาเลี้ยงมาเขาทำมา กันหลายปีแล้วนะครับ เพิ่งจะมาเติบโตเมื่อ ปีสองปีนี้เองนะครับที่จะที่เติบโตแล้วก็ มี เป็นกระแสนะครับ มีปีนี้ที่มีเป็นกระแสแรงหน่อยนะครับหลังจากที่ทีวีหลายช่องเข้าไป ทำข่าวกันนะครับ <coughs> จริงๆเขามีมาหลายปีแล้วนะครับอย่างฟาร์มที่ผมรู้จักอย่าง สมใจนึกฟาร์มนะครับที่ผมไปถ่ายมาครั้งนั้นนะครับเป็นครั้งแรกที่ผมไปถ่ายฟาร์มกระต่ายนะครับ อันนั้นเขาทำมาหลายปีแล้วแล้วก็มีการส่งทั้งเนื้อทั้ง กระต่ายพ่อแม่พันธุ์นะครับ ก็ทำมาหลายปีนะครับ <coughs> โดยที่ ก่อนที่สื่อโซเชียลจะโด่งดังด้วยซ้ำไปนะครับนั้นเขาก็ขายโดยการ ผ่าน Facebook นะครับแล้วก็โทรโทรศัพท์นะครับ ก็ สำหรับ ลงขายช่องทางไหนนั้นก็เน้นนะครับก็ส่วนมากก็จะเป็น Facebook นะครับที่เขาขายกันนะครับ ก็มีทาง YouTube ก็มีไม่กี่คนนะครับอย่างผมนี่ก็ทำผมไม่ได้ลงขายนะครับผมทำคลิป ทำคลิปให้พี่น้องได้ชมว่ามีกระต่ายแบบนี้นะครับมีเทคนิคต่างๆนะครับ ก็ตามที่ตัวเองได้ ประสบการณ์นะครับ ใช้ประสบการณ์ตรงนะครับแล้วก็สอบถาม พี่ๆเพื่อนๆที่เขาเลี้ยงกันนะครับแล้วก็จะมานำเสนอเทคนิคต่างๆในการ เลี้ยงกระต่ายนะครับ ส่วนคลิปคลิปนี้ก็เป็นการตอบคำถามนะครับ สำหรับคอมเมนต์ที่ถามมาว่า ลงขายช่องทางไหนนะครับขายยังไงลงขายช่องทางไหนนะครับก็ ก็คิดว่าน่าจะได้คำตอบแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ มาพบปะพูดคุยพี่น้องกันเล็กๆน้อยๆนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับก็ สำหรับผู้ใดชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับคลิปภูไทมุกด้วยนะครับผมขอบคุณครับ